อาเคยได้ร่วมงานกับป๋าเดียยังไงมาบ้างคะ
โอ้โห เรื่องนี้พูดแล้วมันยาวตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา <laughs> มันนานมากครับเพราะว่าผมเล่นหนังมาตั้งแต่ปี 16 นะฮะ แล้วเป็นครั้งแรกที่เจอกับพี่เดียเนี่ยฮะ แกก็อำผมเลย
ค่ะ
และอำแรงซะด้วย พี่เดียเนี่ยเป็นคนชอบอำคน แกพูดอะไรต่ออะไรเนี่ยก็เอา คือแกเป็นคนตลกอะนะ
ค่ะ
คือเห็นโลกเนี่ยมันสดใส ขำขันไปหมดอะ ก็ไปถ่ายหนังเรื่องนพเก้า ผมก็เล่นกับพี่เดีย นะแล้วผมเล่นเป็นพระเอก พี่เดียเขาเล่นเป็นผู้ร้าย นะก็ไปพักที่โรงแรม99ที่สระบุรี นะฮะ นั่นเป็นการเจอกันครั้งแรกกับพี่เดีย แต่ พี่เดียก็เล่นเราซะเลย เรื่อง เจอกันครั้งแรกก็เล่นเราซะเลยอำ ประมาณสัก 6 โมงเย็นพี่เดียก็เข้ามา ในห้อง
ค่ะ
ก็คุยกับเราอะไรต่ออะไรต่ออะไรนะเราก็พี่เดียนี่ดีเว้ยมา take care มาสอนว่ามึงจะต้องขี่ม้ายังไง ไม่ให้มันตกอะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็โอ้โหสุดยอดเลยพี่เดียเนี่ย take care เราใหม่ฮะ
ค่ะ
16นี่เพิ่งเข้ามาเล่นหนัง
อืมคือเรียกว่าอะไรจะสอน
จะสอนนะสอนวิทยายุทธอะสอนวิทยายุทธเราก็โอ้โหพี่เดียได้สุดยอดเลยเสร็จแล้วก็บอกให้กูกลับแล้วเดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพซะหน่อย
ค่ะ
สักเดี๋ยวประมาณสัก ทุ่มกว่าๆมีเสียงโทรศัพท์ คุณยอดชาย ตอนนี้ชุมพร เทพพิทักษ์ ถูกรถชนตายที่หินกองขณะนี้ศพเอาไว้ที่วัดใหม่พิเรนพรุ่งนี้ ให้ไปรดน้ำศพเราบอกโอ้โหเพิ่งคุยกันหยกๆตอนหัวค่ำไอ้ตอน6 โมงเย็นอ้าวตายซะแล้ว เราก็โอ้โหเสียดายนะเอาพรุ่งนี้ต้องไปรดน้ำศพซะหน่อย
ค่ะ
นะฮะประมาณสักตีหนึ่งกว่า เราเข้านอนประมาณตีหนึ่งประมาณตีหนึ่งครึ่งก็ดีได้ยินเสียงเคาะประตู ก๊อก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 เราก็ไม่รู้ว่าใครคิดว่าบ่อยเปิดประตูมาเห็นพี่เดีย โอ้โหตกใจสุดขีดเลยผมก็บอกเพิ่งตายแล้วอยู่ดีๆก็มาหาเราโอ้โหตกใจเลยโอ้โหเล่นเราซะแล้ว
ค่ะ
ชอบอำตลอด
ค่ะ
เขาชอบอามฮะ
ในแง่การเป็นนักแสดงค่ะป๋าเดียมีความโดดเด่นยังไงบ้างคะ
โอ้ โดดเด่นเพราะหล่อมาก คือสมัยพี่เดียเข้ามาวงการใหม่ๆเนี่ยนะ ผมก็เหมือนบุพเพสันนิบาตไปเจอกันโดยบังเอิญ ที่โรงถ่ายทหารอากาศ
ค่ะ
ตอนนั้น พี่เดียไปเข้ากล้องเรื่องแพรดำ
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้จักพี่เดียนะแต่มีความรู้สึกโอ้โหพี่เดียนี่หน้าคล้ายประจวบฤกษ์ยามดีเว้ย หล่อแบบผู้ร้ายอ่ะ
ค่ะ
โอ้คนคนนี้ทำไมหล่อมากวะ เราก็นิยมไงนิยมนั่นแหละเป็นการเจอกันครั้งแรกแต่ว่าไม่ได้คุยกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
พอมันเหมือนกับดวงชะตามันต้องกันกับผลที่สุดพอเล่นหนังปั๊บเจอกันโหเยอะมากหลายเรื่องจำไม่ได้แล้ว
แกสอนอะไรบ้างคะเพราะว่าแกเป็นเหมือนนักบู๊เนาะ
อ๋อพี่เดีย แกจะอำตลอดเวลาแต่ว่าครั้งหลังสุดเนี่ยนะพี่เดียเนี่ย ทำประโยชน์ เรียกว่า มันเหมือนมีอภินิหารอะไรสักอย่างนึงเนี่ย มีวันหนึ่งผมกำลังคือผมฝันเห็นหลวงปู่สงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะผมไม่เคยรู้จักท่านอ่ะ ก็ ไปค้นในประวัติ
ค่ะ
ก็ ไปได้ภาพตรงๆมาด้านตรงนั่ง หลังโกงคุ้มแบบเนี้ยเราก็เอามาปั้น ช่วงที่ปั้นหุ่นขี้ผึ้งอยู่เนี่ยนะเราก็ ลังเลใจอ่ะเพราะมันมีด้านตรงด้านเดียว เราก็เอ๊ะเหมือนหรือไม่เหมือนว่าเหมือนหรือไม่เหมือนว่าจะหยุดก็ไม่ได้จะทำต่อไปมันก็ ยังเลงลังเลใจว่า กลัวไม่เหมือนถ้าเดี๋ยวมีเสียงกดออดที่หน้าบ้าน เราก็ไปเปิดประตู ไอ้ยอดชายมันกำลังทำอะไรอยู่ พี่เดียไม่เคยมาหาเลยนะไปหาที่บ้าน บอกกำลังปั้นพระอยู่ครับบอกเลยขอกูเข้าไปดูหน่อยเว้ย พี่เดียก็เข้ามาดูเฮ้ยนี่หลวงปู่สงฆ์ว่าเจ้าฟ้าสารลอยนี่ว่าเฮ้ยเหมือนแล้วมึงหยุดนะหยุดเลยแค่นี้พอแล้วไม่ต้องปั้นต่อแล้ว
อืม
อ้าวพี่เดียรู้ได้ไงกูอยู่กับท่านมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ๆปัจจุบันนี้รูปร่างของหลวงปู่สงฆ์ว่าเจ้าฟ้าสารลอยเนี่ย ถ้าที่รู้นะมีคนมาเล่าให้ฟัง ยังไม่ได้เผา ร่างไม่เน่าเปื่อยเนี่ยเป็นอาจารย์ของพี่เดียชุมพรเทพพิทักษ์
ค่ะ
ชุมพรนี่อยู่จังหวัดชุมพร
ค่ะ
แล้วหลวงปู่สงฆ์นี่อยู่จังหวัด ชุมพร
ค่ะ
เนี่ยก็เป็นที่มาว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์เหมือนกับว่า ท่านใช้ให้ดลจิตดลใจให้พี่เดียมาเช็คผลงาน
ค่ะ
เนี่ย
แล้ว
ความดีของป่าเดียมีอะไรอีกบ้างคะที่อารู้สึกซาบซึ้งใจ
อ๋อพี่เดียนี่แก คือแกเป็นคนตลกอะ ตลกแล้วผู้หญิงมักจะชอบแก แกพูดอะไรขำๆ
ค่ะ
แต่อย่าให้แกลูบหัวได้นะเสร็จเลย <laughs> แกเป็นคนตลกอะ
ค่ะ
ไม่มีพิษมีภัยกับใครเล่นหนังมาเยอะมาก
เรื่องของวินัยในการทำงาน ความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ก็เป็นคนตรงต่อเวลานะฮะเรื่องไหนให้พี่เดียเล่นก็ไม่อันไม่มีอัน ผิดพลาดอะไรได้เพราะแกจะต้องไปตามนั้น
ค่ะพอทราบข่าวครั้ง
นะ
เพราะว่าข่าวการจากไปของ
แรกรู้สึกยังไงบ้างคะอา
คือพี่เดียกับผมเนี่ยตอนระยะหลังจะติดต่อกันตลอด
ค่ะ
นะแกจะมาที่บ้านมาคุยมาอะไรต่ออะไรเวลาผมทำบุญที่ ขึ้นบ้านใหม่ที่พิพิธภัณฑ์แกก็ไป แล้วก็ แกจะนึกถึงผมเป็นคนแรกนะเพราะว่าวันที่แก เส้นโลหิตในสมองแตกอะ ตอนที่ไม่สบายอย่างมากแล้วแกให้ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งโทรมา นะฮะโทรมาบอกว่าแกไม่สบายจะเข้าโรงพยาบาล รู้สึกโรงพยาบาลที่จังหวัดนนท์มั้งใกล้ๆตลาดขวัญนะ เราก็ คิดว่าแกอำ เพราะพี่เดียนี่ชอบอำ เราก็ไม่เชื่อไงไม่เชื่อพยายามจะตามหาว่าเอ้ยแกเช็คไปที่โรงพยาบาลก็ไม่มีเช็คไปที่วิชายุทธก็ไม่มีบอกไม่มีใครพี่เดียชุมพรเทพพิทักษ์ไม่มี เราก็รออยู่จนกระทั่งมันมี ผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาบอกพี่เดียกลับบ้าน เราก็เลยพาชวน คันชิตขวัญประชาเพราะเราไม่รู้จักบ้านพี่เดียฮะ กับนาฏภูวนายเขาไม่ว่างเราเลยไปกับคันชิตขวัญประชาไปเห็นพี่เดียนอนอยู่บน เตียงนะฮะ น้ำตาไหลพรากเลย พูดไม่ได้แล้วเส้นโลหิตในสมองแตก
ค่ะ
เนี่ยก็เรามีความรู้สึกว่าแย่แล้ว เลยหยุดแสดงอภินิหารเลย
ค่ะ มีความตั้งใจจะปั้นลูกป่าเดียบ้างไหมคะ
ตอนแกมีชีวิตอยู่ไปบอกแกก็บอกว่าเฮ้ยกูยังไม่ตายเว้ย แกไม่อยากให้ปั้น
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ถ้ามีรูปอะไรเลยถ้าหนุ่มเขาสามารถเอารูปมาให้ก็จะปั้น
เป็นความตั้งใจ
ฮะก็จะปั้นเสียดายที่ตอนนี้อายุ75แล้วถ้าสัก30กว่าๆแล้วเธอเอ้ย ปั้นทั้งหมดเลย ทั้งบ่าปั้น คือมันเป็นความทรงจำเพราะพวกนี้จะเป็นตำนานทั้งนั้นอ่ะชุมพรเทพพิทักษ์ในตำนานของหนังไทยนะ
ค่ะ
ตำนานเลยนะ คือไม่มีใครที่จะไม่รู้จักชุมพรเทพพิทักษ์
อืม
สุดยอด สุดยอด เพราะฉะนั้นวันนี้ที่แขกมากันเยอะแยะเนี่ยเพราะว่า สิ่งต่างๆที่พี่เดียเขาสร้างเอาไว้ทำเอาไว้เนี่ยนะมันเป็นผลสืบเนื่องมาทำให้ทุกคนต้องมาพอรู้ข่าวก็ต้องมา ก็ฟังข่าวอยู่ตลอดอะฟังข่าวอยู่ตลอด ก็รู้สึกเสียดายนะ เสียดาย ก็ขอให้ พี่เดียไปสู่สุคติและไปเกิดในภพภูมิถึงสูงๆยิ่งขึ้นไปนะเพราะว่า แกต้องไปเกิดอีกแน่นอน เพราะว่าพี่เดียได้สร้างเหตุเอาไว้เยอะ
โอเค
พุทธเจ้าบอกว่าถ้าหยุดสร้างเหตุก็จะไม่มีการเกิด นะแต่พี่เดียได้สร้างเหตุเยอะมากเพราะฉะนั้นต้องไปเกิดอีกหลายภพหลายชาตินะ
อืม
ก็ขอให้ไปเกิดใน ภพภูมิที่สูงสูงขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เจริญพรโยม